หมดลมสิบ่จม โอกุราตรอมตมเนื้อ เวสัญเย นิ่งบ่ติงได้ แต่ยังได้นั่นละนา ลูกคำ
เอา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 มัดซีมัดซี
บัดเน ในตอนนั้น พระเวทเจ้าเห็นมันสีนางนองนั้นล้มตายไงพระเนตร องค์พระเวทเจียมเจ้าจึงจาตานต่อมันสี
ว่ามัดสี เจ้ามาตายอยู่นี่อยู่กลางป่าไผ่นา ไผ่เดน้องสิมาทำศพนางมิงมัดสีนวลนองขันเจ้าเมื่อตายห้องป่าเชใช้แก้วใจ พี่สิทำให้สุดใจบองให้นางนาดหน่อยมองโศกเกาสีมัดสีเอ้ย
อุ้ยเดน้องพอเมื่อนางนาดหน่อยมรณะที่วงโคตรอยู่ในเขาวงโกดเขตด่านสาลาน้อยพระเวทพลอยนิ่งเยี่ยมเห็นมันเสียมรณะ ใจเสียขาดอยู่มอยมอยสงสารหน่อยนาทำแพ้
แม่นางตั้งแกงแล้วทำท่าบายาเลี้ยวเบิ่งตานางลามส่วนแขนขากะเย็นจอย คำเบิ่งคิงนางนองหัวใจปิ้นปิ้นปิ้นเบิ่น เอิ้นมัดสีพี่นี่นาจะเว้าบ่ทองคำ
โอ้ยเด็กน้อง มัดเสีย เอิ้นคำใดบ่ปากซ้ำจักบาหาเว้นกรรมจักเสียทำสันใดล้นเดียนวนอยู่คือบา มัดเสีย มัดเสีย เอิ้นมัดสีน้องลา กลับขึ้นมาซ้ำสากอนเจ้าอย่าเฝ้าด่วนขึ้นนั่นตายซ้ำก่อนพี่ชาย
ผู้เนื้ออ่อนอ้วนอย่าเฝ้าดวนตายเสียขึ้นมาเป็นเมียแพงบ่าวพี่ชายตะพองทอ เป็นจังใดละเลือเจ้าสั่งมาตายเสียง่ายง่ายป่าพี่ชายเป็นพ่อหมายเจ้าบ้านสิห่มยันเด่นนวล แต่หัวที่นั้นนาเต้าภาคพาลัง ว่าสิมาจำศีลแล้วพำภาวนาสร้างทางเที่ยวเมื่อเมืองฝ่านิพพานท่องเที่ยวท่อง แต่บัดนี้น้องมาพัดภาคอายกลางป่องทองละ
นี่ที่น้องเพิ่นว่าบุญดอกบ่คำเนียนมาซอยสู้สักบทเทลักมาท่านเสียขันผู้เมียมาไต่ซ้ำ กำโกนอนตั้งหลายเที่ยวเที่ยวเห็นเมียเมื่อลอยเที่ยวลูกมาเสียเมียกะมวยดอกสวยแท้เห็นจังใด เจตนาที่ตั้งไว้มันกลับกลายแปรผันนางมากายอยู่กลางคันละแม่นกำไม่ยังนอง หรือมีแนวนั้นขัดขวางพี่ดงแม่นพงป่า ถึงสัตว์สารตอดน้องบ่เห็นเปรียวละวางคี
ตายก็ตายเกลือกิ้งผงฝุ่นนวลละอ่องไตบ่มีแนวใดสิหอคิงนั่งไว้ พี่มาเหลือใจเดมัดสิเอ้ย
พี่มาเหลือใจเด มัดสี เป็นลาย ต ง พวกหมู่นกเส้นสั่งเสมาอ้อมกอมกังลง
ในตอนนั้นพระเวทเจ้าจังได้ใบเอาน้ำวาลีมาอมพลนา ปลูกลุกขึ้นมัดสีน้อยได้ตาวขึ้น มัดสีขึ้นมาแล้วสติดีคือก็ทำหาลูกอ่อนน้อยว่าไปแท้ที่ใด พระเวทไทยกะจังบอกนางมัดสีพี่ได้ทำท่านไปตั้งแต่แรงวันนี้ ขอแต่น้องนางน้องโมทนานำพี่สิ่งใดดีประเสริฐนั้นเชิญน้องปรารถนา นางจังโมทนาน้อมมหาทานนำพี่ตัดจากบ่วงโลกีอนาคตข้างหน้าให้สมดาม
นางประสงค์นั่นละนางเมียใหญ่ น้ำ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 นา เอาในตอนนี้มันเสียเกิน มาแล้วพระเวทเจ้าดีใจซ้ำสิทำควันมวนมัวสิสู่ขวัญนางมันสิพอให้หายโศกเศร้าละน้องจอโมกันโยม
มีหยังน้อของใส่ขันหมากเบ่งทั้งคู่ผู้สิหยิบเซลให้สิหาได้ตั้งแต่ใส่ หรือสิจ้างพระเวทหยิบให้คู่หนึ่งจักเหรียญเทียนหอบหัวข้าคิงแม่นผู้ใดสิสีให้ มาสู่ขวัญมัดที่ไทยอยู่กลางดงพงป่าคิดเบิ่งดูพวกโมเจ้าอีกใครทอมปูพาม
ไม่ใช่เอ้ยกับทั้งเขานั้นและน้ำสิเลี้ยงแกงผู้มาโฮมเห็นจังในจังเสียสมนั่นข้าควันยาต้มมันสิสมหรือบ่ถ้าทำเพียงนั้นเล็กน้อยไผสิหาลาบก้อยมาเลี้ยงแขกคน
ทั้งขนมข้าวต้มไผ่สิบีบไผ่สิตำมาสู่ขวัญนางมัดสีแม่นไผ่สิไปคน ทั้งพ่อตาและแม่สนสิยินดีออกจากบาททั้งพันตกและพันตั้งเงินสิซื้อกะบ่มี
การจัดงานครั้งนี้เป็นงานเย่มโหฬารไพศาลทานแนวเด็กก็บอกมาเดี๋ยวนี้นะคันมีของพอแล้วหมดสุแนวจังสิสู้คันแม่นขวางบอกคมโคมันก็สู้บ่ได้เสียขายหน้าแขกคน
ณ บัดนี้ทุกคนมาในงานบริการเรียบร้อยเสร็จแล้วสิสู่ขวัญ พอแต่จบคมทวนพามเท่ากะเราปนมมือตั้งนะโมสามจบแล้วครบดีดาทวนพอเมื่อสมควรได้มหาชัยสิทธิเดชเสกสามจบโจกตานพามเท่าสิสู่ขวัญ
เสียเสีย เสียเสียเมื่อนี่เป็นมือสารวันดี วันเด่นทีละมุนตัดสุกตกอันนี้ตกอันนี้ก็แม่นตกก็ไม่จานละขันอันนี้นะแม่นขันไม่แก้วปุณณกะตงแต่งเดียวดี ย่อมา พรามดาวดาหมดสุขอย่างเสียนผาสร้างไม้มา มีทางขันน้ำมันมีกระดอกกระไม้แก้วปุณณกะตงแต่งแล้ว แต่งแล้วปัจจุบันสัพพสันมีทุกละสิ่งสั่งนามามิงวางไข พาสุดนี้มีสินได้ฝ่ายเส้นดีได้มาจากอินทาธิราชท่านละประท่านยอมา มาสู่แขนมาสู่ขวัญลัสธาน้อยนาดดาลาดาดนี่ก็ด้วยเงินทองทางข้าวควางนี่ก็มีกะลายหลากขันบอกอึดบอกอยากมีนานานานันปูปาปิงกีทุกทนเทียนั้นตั้งละทั้งละทาระนาพงรามละมาทา นางปาดแด เมธี สิ่งใดดีเดจัดแจง ได้ ตุกเตียงหมดสุขอันมีหลายแนวควรค่า เสียเอินควรนาดลา มัดที่เจ้าเห็นตาวมา ว่า มาโย ขวัญ
เดิน
ผูกแขนเด้
เดิ
อ
นน้อง ขวัญนั่งไปหลงโคกไปฟังนกโกนโดกห้องไปยืนจ้องอยู่ป่าไผ่ ขวัญเจ้านี่ไก่ข้างหอปังอยู่กลางป่าขึ้นมาสานองลาวันนี้ยาสุดนั้น ขวัญเจ้าออกจากบ้านไปน้ำหมูฝูงผีฝูงชะนีเสือสางข้างลิงผีเสืออย่าได้เรือหลอกข้างกลางไฟให้ขึ้นตอบผิดชอบได้ให้เจ้าหูอย่าบูดันพาฝืน ขวัญเจ้าไปยืนให้ยืนเว้นอยู่กลางป่าขึ้นมาสาน้องลาให้มาเข้าดอกสู่กาย มาหอดห่วยให้เจ้ากายขวามา มาหอดหน้าให้เจ้ากายขวาขามมาหอดให้เจ้าอย่าสนก่อขา มาหอดหน้าเจ้าอย่าสนก่อเขามาหอดเล่าเจ้าอย่าได้กลัวยันเสือสิงอย่าได้กลัวฝูงลิงอยู่ดงดอนไม้ มาหอดห่วยให้เจ้าไก่ขวามา มาหอดหน้าให้เจ้าไก่ขวาขามความบอดีบอกงามเจ้าอย่าได้พบผ่านสุขสำราญเถิดน้องมัดศิลา
จา จงจา จงจา สาธุ ในตอนนั้นพระเวสสันดร ก็ได้สู่ขวัญพระนางมัทรี ได้ผูกคอต่อแขนเอื้อนเอาขวัญนางมัทรี ขวัญตกอกตกใจยกกลางไผ่พงป่ากะมาจาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องบ้านหนองไข่นูน ไปตกน้ำแกงไก่มาจาเมื่อนี้วันนี้เด้อสาธุ กันมัดซี่กระจบลงประดับประดาไปด้วย เก้าสิบพระคาถา นิธิตาสาธุ